บทที่1ตำนานผู้หยุดโลก ณ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่เรือโจรสลัดลำหนึ่งกำลังแล่นฝ่าคลื่นลมมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทาง บนเรือนั้นชายหนุ่มผมดำขลับตัดทรงรีเจนต์ดวงตาสีฟ้าสดใสกำลังยืนอยู่ที่หัวเรือชายหนุ่มผู้นี้มีนามว่าพระหูพรต พระหูพรตโจรสลัดหนุ่มผู้สืบทอดพลังพิเศษจากบรรพบุรุษ พลังของเขาคือการน็อตกิ้งท่าโจมตีที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้หยุดนิ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม เพียงพระหูพรตแตะต้องตัวพวกเขาก็จะกลายเป็นหินนิ่งสนิท ด้วยพลังพิเศษนี้พระหูพรตจึงมีฉายาว่าผู้หยุดโลก อดีตอันลึกลับ พระหูพรตเติบโตบนเกาะร้างแห่งหนึ่ง เขาถูกเลี้ยงดูโดยปู่ของเขา ปู่ของเขาเป็นผู้ฝึกฝนให้เขาใช้พลัง การน็อตกิ้ง ปู่ของพระหูพรตเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับตำนาน ผู้หยุดโลก ว่ากันว่าในอดีตเคยมีบุคคลผู้หนึ่งที่มีพลังพิเศษสามารถหยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกได้ บุคคลผู้นั้นใช้พลังของเขาเพื่อยุติสงครามและนำความสงบสุขมาสู่โลก บุคคลผู้นั้นมีนามว่า Knocking Master Zero พระหูพรตใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้หยุดโลก คนต่อไปเขาฝึกฝนอย่างหนักเพื่อควบคุมพลังของเขา จุดเริ่มต้นการผจญภัย เมื่อพระหูพรตอายุครบ 18 ปีเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาความฝันของเขา เขาออกทะเลพร้อมกับลูกเรือที่ซื่อสัตย์สองคนนั่นคือ นาวา ชายหนุ่มผู้ชำนาญการเดินเรือและ มณี หญิงสาวผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ การเดินทางของพระหูพรตเต็มไปด้วยอันตราย เขาต้องเผชิญกับโจรสลัดที่โหดเหี้ยม ทหารเรือที่ไล่ล่าและสัตว์ประหลาดในทะเล แต่ด้วยพลังการน็อตกิ้ง พระหูพรตก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้ ชื่อเสียงโด่งดัง วันหนึ่งเรือของพระหูพรตได้ล่องผ่านเข้าเขตกองทัพเรือ กองทัพเรือที่หมายจะจับกุมโจรสลัดได้เข้าโจมตีเรือของพระหูพรตอย่างดุเดือด พระหูพรตไม่ต้องการทำร้ายใครเขาจึงใช้พลัง การน็อตกิ้ง หยุดการเคลื่อนที่ของกองทัพเรือทั้งหมด ทหารเรือทุกคนกลายเป็นหินนิ่งท่ามกลางความตกตะลึงของเหล่าทหาร เหตุการณ์นี้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก หลายคนเริ่มยกย่องพระหูพรตในฐานะวีรบุรุษผู้รักสันติ แต่ก็มีบางกลุ่มที่หวาดกลัวพลังของเขา